สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยมากนะครับ คลิปนี้นะครับจะทำเมนูเมี่ยงปลาทูนะครับ วันนี้เราก็จะใช้ปลาทูแบบเป็นปลาทูสดนะครับ ปลาทูสด อ่า เป็นปลาทูแขกนะครับ ที่บ้านเนี่ยจะเรียกว่าปลาทูแขก ถ้าใครไม่มีปลาทูสดแบบนี้นะครับ แบบเป็นปลาทูแขกนะ ก็ให้ใช้เป็นปลาทูแม่กลองที่เป็นแพ็คๆขายที่เป็นปลาทูนึ่งปลาทูเข่งอย่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหมักปลาทูก่อนนะครับ ใช้ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ ใส่ลงไปประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลานิดหน่อยนะครับ เพิ่มความหอม เหยาะๆไปนิดนึง แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ อันนี้ใครจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะ ผงปรุงรสนิดหน่อย แล้วก็คลุกเลยครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็หมักไว้เลยนะครับ ระหว่างที่เราหมักปลาไว้ก็ทำน้ำจิ้มไปพลางๆนะครับ วันนี้เราจะใช้เป็นน้ำจิ้มถั่วตัดนะครับ นี่เราก็จะมีถั่วนะครับ เป็นถั่วตัดสามแท่ง หรือว่าประมาณสามช้อนโต๊ะ เราจะโขลก ถั่วตัดก่อน ก่อนที่จะโขลกเครื่องกระเทียมอะไรต่างๆนะครับ โขลกถั่วตัดให้ละเอียดก่อน แล้วก็ตักขึ้นนะครับ อาจจะมีติดครกนิดหน่อยนะ ก็ขูดๆเอานะครับ แล้วก็ตัก ตักขึ้นมาพักไว้ก่อน โอเคครับ พักไว้ กระเทียมกับรากผักชีนะครับ ใส่ลงไป รากผักชีวันนี้เราใช้ประมาณหกรากนะครับ หั่นก่อนแล้วก็ ใส่ลงไปเลย รากผักชีกระเทียม กระเทียมก็ หั่นก่อนนะครับ กระเทียมประมาณหนึ่งหัวนะครับ หนึ่งหัวใหญ่ๆเลย แล้วก็พริก นะครับ พริกขี้หนูเขียวแดง พริกก็ใส่ลงไปตามชอบได้เลยนะครับ เราจะใส่ประมาณสามช้อนโต๊ะ แล้วก็โขลกได้เลย ถ้าใครจะใช้เครื่องปั่นก็ได้นะครับ ตอนที่โขลกนะครับ ใส่เกลือลงไปนิดนึง จะได้ไม่กระเด็นเยอะนะครับ ใส่เกลือไปประมาณครึ่งช้อนชา อย่าใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวจะเค็ม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยน้ำปลาอีกนะ แล้วก็เราจะปรุงรสชาติในครกเลยนะครับ เราก็จะใส่น้ำมะนาว สี่ช้อนนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ น้ำปลาสี่ช้อนโต๊ะเหมือนกัน แล้วก็ถั่วตัดนะครับ ที่เราโขลกไว้เมื่อกี้ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็คนเลยครับ ใส่ถั่วตัดลงไปแล้ว แล้วก็ชิมรสชาตินะครับ เพราะว่าถั่วตัดเนี่ยจะมีความหวานอยู่แล้วนะครับ ให้เราชิมรสชาติก่อน ก่อนที่จะใส่น้ำตาลนะ อืม มันๆ หอมครับ รสชาติเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยน้ำจิ้มถั่วตัด เราจะเติมน้ำตาลสักนิดหนึ่งนะครับ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ประมาณนี้ คนให้เข้ากัน ขั้นตอนต่อไปก็จะทอดปลาทูนะครับ น้ำมันเริ่มร้อนนะครับ ตอนนี้เราใช้ไฟกลาง ตักปลาลงไปได้เลยนะครับ ทอดไฟกลางไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเนื้อปลาจะเริ่มจะสุกนะครับ เราก็จะปรับเป็นไฟกลางค่อนไปทางแรงนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ปลาอมน้ำมันเราก็กลับด้านสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้วแล้วก็ปรับไฟกลางค่อนไปทางแรงนะครับ ปรับไฟค่อนไปทางแรงเพื่อจะไม่ให้อมน้ำมัน โอเคครับ ตักขึ้นได้เลย ตอนนี้สีสวยมาก ตักขึ้นได้เลยนะครับ สะเด็ดน้ำมันไว้ แล้วก็อันนี้เป็นผักกาดขาวกับผักกาดหอมนะครับ ปลาทูก็ใส่ลงไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็จะเป็นผักอื่นๆนะครับ วันนี้เรามีผักเยอะแยะมากมาย โหระพา ผักชีฝรั่ง ถั่วพลูนะครับ แล้วก็ผักชี อืม ผักชีไทย เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนู เมี่ยงปลาทูนะครับ กับน้ำจิ้มถั่วตัด เอาละครับ เดี๋ยวขอชิมให้ดูสักหนึ่งหนึ่งคำแล้วกันนะ ปลาทูนะครับ ฉีกเนื้อออกมาแบบนี้ นี่ เขาก็จะมีความ กรอบๆนะ หาผักมาสักใบหนึ่ง แล้วแต่ว่าจะเอาผักไหนได้เลย เวลากิน กินเมี่ยงอะไรพวกนี้ก็จะสนุกนะครับ เลือกกินตามชอบ ยอดโหระพาหน่อยนึง ขนมจีนนะครับ นิดนึงแบบนี้ แล้วก็ ตักน้ำจิ้ม น้ำจิ้มถั่วเนี่ยจะหอมมากๆเลย ราดลงไป นี่ครับ ห่อแบบนี้ แล้วก็ กินได้เลย อืม แซ่บมาก สะระแหน่นะครับ อืม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ครัวอร่อยมากด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ